สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พิมพ์ตะพาบนะครับ มาให้ศึกษา นี่ครับ แขนจะคมนะครับนี่ ข้อศอกจะเป็นสามเหลี่ยมคมชัด แขนคมมากครับนี่แขนคม ตรงหน้าผากจะปุกทำเป็น เป็นธรรมชาติของพิมพ์นี้นะครับ บุก มาดูตรงแขนนะครับคมนะครับ แต่พระถอดพิมพ์จะไม่คมแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ ลองนี่ลึกเป็นรูปสามเหลี่ยมคม ซ้ายและขวาเลยนะครับนี่ ลึกมากคม นะครับคมนะครับ พระเป็นสองชิ้นประกบหน้าหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่ใช่ว่าจะ เรียบหรือนูนธรรมดาธรรมดาครับนี่ เป็นเรียบ ซ้ายขวาและตรงกลางชั้นหนึ่ง นะครับนี่ ไม่ใช่ว่า เรียบไปเลยเป็นเป็นเหลี่ยมนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเหลี่ยม หนึ่งเหลี่ยมอีกหนึ่งเหลี่ยม ตรงนี้แบนใหญ่ ตรงนี้มีร่องครับนี่ร่องคอ ครับ เหลี่ยมคมชัดครับเหลี่ยมด้านหลังนี่คมชัด สองชิ้นประกบ ประกบแต่ไม่ได้แต่งนะครับ แต่งมากไม่แต่งมากต้องแต่งหน่อยหนึ่งแต่ก็แต่งไม่ได้แต่งติด นี่ครับสองชิ้นประกบ ฐาน องค์พระมีลายครับไม่เห็นไหมครับลาย เป็นร่อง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  แสดงมาแบบแกะให้มีลาย เป็นองค์พระนี่ครับมีลาย ลายขีดขีดแล้วก็ลายเทียง ด้านนี้ก็มีครับนี่ มองเห็นลายชัดเจนเลยนะครับ คม มีลายนะครับพระองค์พระ คือแม่พิมพ์ขององค์พระมีลายครับเนี่ย ตรงพุงเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้เรียบนะครับนี่ ของ เขาก็มี เป็นลายมีลาย แขนคมมากครับแขน พระถอดพิมพ์จะไม่คมแบบนี้ ลักก็หลุดล่อนทำการเวลา นี่ครับ ศีรษะก็มีเส้นลายนะครับนี่ ลายขีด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  นี่ครับ แม่แบบของพระต้อง มีลายแบบนี้ ไม่ได้เรียบ นี่ครับทำลายไว้ นี่นะครับ ที่มีลายขีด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  ลายแบบนี้ต้องอยู่จากในแบบเลยครับในพิมพ์เลย เพราะมันลึกเข้าไปในเนื้อ ชัดเจนนะครับเห็นนะครับ ครับนี่ ชัด มีเส้น ซ้ายและขวา ตรงกลาง ครับเราจะไปชมเนื้อกันครับ แขนคมมากครับ ข้อศอกลึก เป็นรูปสามเหลี่ยม คมคม ครับชมเนื้อกันครับขยายชมเนื้อกันชัดๆ เนี่ยดูสีนะครับ นี่ครับ ครับครับ ปกคลุม ดำนะครับ ชาติรักครับนี่ เป็นเส้น เป็นแกงเป็นเส้นอะไร เส้น เต็มเต็ม นี่มันเป็นร่อง ร่องของพิมพ์ นี่ครับร่องร่องร่อง เป็นร่องเป็นร่อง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  นี่ครับนี่นี่นี่ เป็นร่องขีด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  ครับ ต้องเห็นนี่จะเห็นได้ชัดว่าเป็นร่อง ขีดขีดขีด ชัดเลยครับเป็นร่อง เป็นลายขีดขีด ขีดเป็นร่องเล็กๆ ครับเดิน จะมีริ้วรอยที่เป็นร่องๆทั้ง แทบทั้งองค์และทุกตัวทั้งองค์ครับนี่ นี่ครับ เหมือนลายในองค์พระ เหมือนพระก็มีลายนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ พอลากหลุดร่อนแล้วไม่ลื่นจะเหลืออยู่ที่ร่องลึกๆไว้ ร่องเล็กๆเนี่ยเหมือนพระมีลายนะครับเนี่ย องค์พระ ถ้าไม่สังเกตก็ว่าเรียบลื่นไปเลยนะครับเนี่ย ก็สวยนะครับ นักโลกร่อน สมกับกาลเวลาร้อยกว่าปี มันมีลายนะครับของพระ เป็นลายขีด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  เล็ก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 